สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง งานวิจัยออกแบบและพัฒนาเครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วย ในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟข้าวในนาข้าวให้ฟังนะครับ เป็นงานวิจัยของสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมนะครับ ร่วมกับสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชนะครับ แล้วก็มีบริษัทเอกชนสองบริษัทมาร่วมวิจัยและพัฒนากับเราก็คือ บริษัทสมพงษ์การเกษตรนะครับ แล้วก็บริษัทคูโบต้ากอแสงยนต์กาญจนบุรีนะครับ งานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยที่ ออกแบบ เครื่องมือเนี่ยติดกับรถแทรกเตอร์นะครับ ซึ่ง เราจะทำการออกแบบตัวล้อตัวล้อตรงนี้ครับขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นล้อสูง ซึ่งเป็นล้อเหล็กนะครับ ซึ่ง สมัยนั้นก็ยังไม่มีล้อสูงที่เป็นล้อยางนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีล้อสูงที่เป็นล้อยางที่ นำมาขายในราคาที่ไม่แพงมากแล้วนะครับ ข้าวนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ปลูกเยอะมากนะครับ ประมาณ หกสิบห้า ล้านไร่ ให้ผลผลิตเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ล้านตัน แต่ผลผลิตค่อนข้างต่อไร่ค่อนข้างจะต่ำที่กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย มีการเข้าทำลายของศัตรูพืชค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่วัชพืชในวัชพืชก่อนงอก วัชพืชหลังงอก วัชพืชเยอะแยะไปหมดนะครับ มีแมลงศัตรูพืชนะครับ ทั้งเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล หนอนห่อใบ หนอนกอ หนอนอะไรนะครับ มีโรคพืช โรคเม็ดด่าง โรคอะไรต่างๆ ในแทบจะทุกระยะการเจริญเติบโตของข้าวเลยนะครับ ซึ่งเราก็จำเป็นต้องจัดการในทุกๆสภาวะให้ได้นะครับ เพลี้ยไฟเนี่ยจะเป็นตัวคล้ายๆแบบนี้ จะอยู่ตรง ในข้าวที่เริ่มระยะการเจริญเติบโตประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันเนี่ยก็จะมีเพลี้ยไฟข้าวระบาดนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เรา จะป้องกันเพลี้ยไฟข้าวส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้วิธีการพ่นสารสะดวกรวดเร็วแต่ว่าอันตรายนะครับจะเห็นรูปนะครับว่าคนเดินสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยก็สามารถรับการปนเปื้อนของสารเคมีเข้าไปได้ ระบบการพ่นสารในประเทศไทยเนี่ยมีกันอยู่สองระบบนะครับ คือแบบน้ำน้อย เกษตรกรก็จะใช้ถังพ่นแบบเรียกว่าเป็น แนปแซกนะครับซึ่งมีทั้งเป็นที่แบบ ปั๊มมือนะครับหรือว่าเป็นเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะใช้อัตราประมาณ สามถึงสี่สิบ ลิตรต่อไร่นะครับ แล้วก็เครื่องพ่นแบบน้ำมากก็คือเครื่องพ่นแบบลากสายพ่นด้วยแรงดันน้ำสูงนะครับ เครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยมีการใช้งานค่อนข้างจะมากแพร่หลายในต่างประเทศนะครับ แต่ว่า ในประเทศไทยเนี่ยยัง ไม่ค่อยมีมาก เท่าไหร่นะครับ เครื่องพ่นแบบลมช่วยในข้อดีของมันก็คือใช้น้ำน้อยนะครับ ประสิทธิภาพสูงเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับเครื่องที่ใช้น้ำมากในการพ่นครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะครับยังไม่มีการแพร่หลายในประเทศไทยเลยนะครับถ้าเราสามารถออกแบบเครื่องพ่นแบบลมช่วยเนี่ย ใช้การได้เองในประเทศไทยเนี่ยก็จะสามารถ สร้างราคาให้มันต่ำได้นะครับแล้วก็ทำให้มีการแพร่หลายในการใช้งานมากขึ้นนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับในประเทศไทยนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้ก็คือออกแบบพัฒนานะครับเครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยสำหรับพ่นป้องกันศัตรูพืชนะครับทั้งวัชพืชทั้งแมลงทั้งโรคพืชนะครับ แล้วก็เราจะดูว่ากรรมวิธีในการพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่มีประสิทธิภาพเนี่ยต้องเป็นวิธียังไงบ้างครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดู งานตัวที่เราออกแบบก่อนนะครับเพื่อที่จะมองเห็นภาพว่าเอ๊ะเครื่องพ่นแบบลมช่วยมันทำงานยังไงนะลองดูวิดีโอนี้ก่อนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าลมเนี่ยที่เราออกแบบเนี่ยจะ ไม่ทำให้ละอองสารของ ที่พ่นออกมาในฟุ้งกระจายนะครับซึ่งละอองสารที่ฟุ้งกระจายนี่มันไม่ดีนะครับมันจะสูญเสียทำให้สิ้นเปลืองเปล่าประโยชน์นะครับไม่ไม่โดนตัวแมลงตัวโรคที่มันอยู่ใต้ใบโดยตรงนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเวลาพ่นเครื่องพ่นด้วยใช้แรงลมช่วยเนี่ยลมมันจะทำให้เกิดการพลิกของใบใบต้นพืชนะครับซึ่งโรคหรือว่าแมลงศัตรูพืชในส่วนใหญ่มันจะอยู่ใต้ใบนะครับเวลาเราพ่นเนี่ยมันก็จะทำ จะทำให้มันสามารถทำงานได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ลองมาดูสไลด์ต่อไปนะครับจะเป็นการนำเสนอของวิธีการแบบชาวบ้านนะครับ ในเครื่องชาวบ้านก็คือเราก็ใช้เครื่องของเราเดินนะครับแต่เราปิดลมแต่เราใส่สีให้เห็นจะเห็นได้ว่าไอตัวละอองสารที่ฟุ้งๆเยอะๆเนี่ยมันไม่มันไม่ไม่ไม่ดีไม่มีประโยชน์นะครับมันฟุ้งกระจายฟุ้งไปปลิวมันไม่โดนต้น ต้นข้าวนะครับทำให้เกิดการสิ้นเปลืองในเปล่าประโยชน์นะครับซึ่งในงานวิจัยของต่างประเทศเนี่ยเขารายงานว่าเครื่องพ่นแบบลมช่วยเนี่ยมันจะ สามารถลดปริมาณการใช้น้ำแล้วก็การใช้สารในการพ่นลงได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำนี่เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อ่าเรามาดูขั้นตอนการออกแบบเครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยนะครับแล้วก็มาวาดแบบก่อนว่า เราต้องการที่ใช้เนี่ยในทุกอายุการความสูงของข้าวที่เจริญเติบโตเนี่ย ข้าวเขาพ่นครั้งสุดท้ายก็ประมาณหกสิบห้าวันก็สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับดังนั้นไอตัวความสูงของจากล้อสู่พื้นที่มันไม่ทำให้ข้าวเสียหายเนี่ยถึงมาก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องมีความสูงของล้อประมาณหนึ่งเมตรนะครับที่เป็นออกแบบเป็นล้อเหล็กที่ออกแบบเนี่ยงานวิจัยล้อเหล็กนี่เป็น งานวิจัยของที่กแสงยนต์ทำร่วมกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่เขาทำไว้อยู่แล้วนะครับก็เอามาปรับปรุงใช้ได้เลยนะครับ จากการตรวจเอกสารพบว่าพัดลมที่จะใช้ในการออกแบบเนี่ยต้องมีความเร็วลมในการสร้างลมได้ต้องมีอย่างน้อยประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันถึงจะทำให้ลดการฟุ้งกระจายของสารได้นะครับ เราก็มาทำการออกแบบพัดลมคร่าวๆนะครับแล้วก็เลือกสเปคพัดลมนะครับว่าเออสเปคของตัวเนี้ยจะต้องสร้างลมได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแล้วเราก็มาทำการสร้างต้นแบบเป็นท่อลมตัวแรกครับ ต้นแบบตัวแรกเนี่ยจะใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกในการขับพัดลม ซึ่งข้อเสียของมอเตอร์ไฮดรอลิกเนี่ยคือทำงานค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ร้อน นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองดูนะครับ พบว่าหลังจากทำงานเนี่ย ลมมันย้อนกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ มันไม่ออกไปข้างๆเนี่ย มันเป็นการไหลแบบ turbulent flow มันไหลแบบปั่นป่วนมากเลยนะครับคือความยาวของท่อมันยาวเกินไปนะครับ เราก็เลยมาออกแบบแก้ไขใหม่ ก็จะใช้เราเลิกยกเลิกการใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ เป็นมาใช้ตัวหัวเกียร์ของ เครื่องจอบหมุน ในนาข้าวแทนนะครับ ซึ่งบริษัทคูโบต้ากอแสงยนต์เนี่ยเขาทำจอบหมุนขายอยู่แล้วเขาก็มีหัวเกียร์แบบนี้เขาแนะนำว่าเออ เราน่าจะเปลี่ยนมาใช้หัวเกียร์ดีกว่าก็เลยครับ ก็เลยใช้หัวเกียร์ของของจอบหมุนเนี่ยมาเป็นตัวต้นกำลังแทน ซึ่งหัวเกียร์ก็จะรับด้านหนึ่งปลายด้านหนึ่งก็รับ กำลังจากความกำลังของรถแทรกเตอร์นะครับ อีกปลายนึงก็มาขับปั๊มพัดลมแล้วก็ขับปั๊มในการพ่นยานะครับ ก็จะได้เป็นต้นแบบ ซึ่งก็ทำการตัดตัวท่อลมให้สั้นลงนะครับ แล้วก็ติดพัดลมเข้าไป แล้วก็ลองดูการหมุนพัดลมเออมันสามารถออกมาทางข้างๆได้ละไม่จะไม่ ไม่ออกไปตรง ไม่เกิดการไหลแบบปั่นป่วนแล้วนะครับ เรามาทำการเลือกผ้าใบแล้วก็ทำการเลือกผ้าใบทดสอบนะครับ ว่ารูขนาดหนึ่งนิ้วหรือว่าสองนิ้วเนี่ยมันจะเป็นรูที่ดีกว่ากันนะครับ ก็พบว่ารูขนาดหนึ่งนิ้วเนี่ยที่วางห่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ให้ให้ลมสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นลมที่มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ต้นแบบของเราเนี่ยก็ตั้งเป็นรูปที่สิบเจ็ดเนี่ยยาวประมาณหกเมตรนะครับ เจาะรูห่างกัน ยี่สิบ เซนแล้วใช้รูขนาดหนึ่งนิ้ว ลมก็จะออกมาประมาณ วัดลมเราต้องวัดลมดูด้วยนะครับ ว่ามันได้ตามที่เราต้องการไหมคือหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจาก ที่พัดลมแล้วนะครับ เราก็มาเลือกหัวฉีด หัวฉีดเนี่ยมีอยู่สาม สามอย่างที่เราเลือกคือสีเหลืองสีน้ำเงินสีสีแดง หัวฉีดสีเหลืองนี่เป็นหัวฉีดแบบน้ำใช้น้ำน้อยนะครับ น้ำเงินคือน้ำปานกลาง สีแดงคือใช้น้ำมากนะครับ เราก็มาลองอัตราการไหลนะครับ แล้วก็ คำนวณให้สัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของรถแทรกเตอร์นะครับ ก็พบว่าในการวิธีการใช้น้ำน้อยเนี่ยก็ใช้หัวฉีดสีเหลืองนะครับเรามาวัดลมดู ก็พบว่าลมที่ทางออกของทุกทุกปลายทางออกเลยเนี่ยก็จะมี ขนาดประมาณมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็มาติดตั้งกับต้นแบบกับรถแทรกเตอร์ดังรูปยี่สิบสอง ยี่สิบครับ ต้นแบบเครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยก็จะเป็นดังสไลด์นี้นะครับ ก็สามารถนำไปทดสอบในแปลงได้นะครับ ในการทดสอบเนี่ยก่อนที่จะไปพ่นยาจริงเนี่ยครับ เราจะมาทดสอบพ่นสีในแปลงเกษตรกรก่อนว่าเอขนาดของละอองสารมันเป็นยังไงนะ มีการตกค้างของละอองสารบนต้นพืชเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีการสูญเสียของสารลงสู่ ดินยังไง แล้วก็มีปลิวไปขนาดไหนนะครับ เราเปรียบเทียบทั้งการวิธีของเกษตรกร แล้วก็โดยใช้เครื่องที่เราออกแบบนะครับ พบว่านะครับเราทำการทดสอบ สี่ กรรมวิธีนะครับ ทดสอบวางแผนการทดลองแบบ ซี อาร์ ดี สี่ กรรมวิธีวิธีละห้าซ้ำนะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือใช้ตัวเครื่องที่เราออกแบบนะครับ เรียกว่าแบบใช้ลมช่วยอัตราการพ่นใช้น้ำน้อยนะครับ ยี่สิบ ลิตรต่อไร่ครับ แบบเกษตรกรก็คือเดินพ่นแบบนี้ครับ ใช้อัตรา สี่สิบ ลิตรต่อไร่นะครับอ่ะแบบเกษตรกรไม่ใช่นะครับเอาผิดไปเมื่อกี้แบบเกษตรกรคือใช้เครื่องของที่เราออกแบบนะครับแต่ปิดลมครับใช้อัตราน้ำ สี่สิบ ลิตรต่อไร่ และแบบสะพายหลัง เรามีสอง สองตัวอย่างคือทั้งแบบ อัตราหลังน้ำน้อยกับน้ำมากคือที่ สี่สิบ และก็ หกสิบ ลิตรต่อไร่นะครับ พบว่านะครับ ความหนาแน่นของปริมาณสารตกค้างเนี่ยเครื่องช่วยแบบลมช่วยเนี่ยมีความหนาแน่นของละอองสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ จริงๆแล้วจำนวนละอองต่อตารางเซนเนี่ยตามมาตรฐานของ เอฟ เอ โอ ที่เขาบอกว่าสามารถพ่นกำจัดทั้งโรคและแมลงได้ก็ประมาณ สามสิบ ละอองต่อตารางเซนก็ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องช่วยแบบลมช่วยเนี่ยที่เรา เนี่ยมีความหนาแน่นของละอองสารบนต้นพืชเนี่ยประมาณ แปดสิบ ละอองต่อตารางเซนนะครับ ปริมาณของการตกค้างของละอองบนต้นข้าวนี่ก็คือค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือว่ายิ่งมีปริมาณการตกค้างเยอะเนี่ยก็จะทำให้สามารถป้องกันโรคและแมลงได้ดีกว่านะครับ การสูญเสียของละอองนี่น้อยกว่าต่ำของเขาเลย คือไม่ค่อยปลิวครับ ไม่ค่อยปลิวออกนอกลู่นอกทาง ก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ การปลิวของละอองสารบนพื้นที่เป้าหมายนะครับ พบว่าทั้งสามอันเนี่ยปลิวไปประมาณไม่เกินสามเมตรนะครับ ซึ่งแบบลมช่วยปลิวเป็นน้อยกว่าเขาอีกนะครับ ทั้งเหนือลมและใต้ลมนะครับ แต่ว่าเครื่องพ่นสะพายหลังที่ใช้น้ำหกสิบเซนเนี่ยหกสิบลิตรต่อไร่เนี่ยจะปลิวค่อนข้างจะไกลหน่อย ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทดสอบประสิทธิภาพเครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยนะครับและเครื่องที่มีใช้งานทั่วไปในการกำจัดเพลี้ยไฟข้าว ตอนนี้เรามาใช้ยาจริงๆละ เราใช้ พ่นไทอะโคพิก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแปลงเกษตรกรอำเภอบางเลนนะครับ ก็คือว่าเรามีอยู่ ห้า กรรมวิธีก็คือ หนึ่ง ใช้ลมช่วยอัตรา ยี่สิบ ลิตรต่อไร่นะครับ ปริมาณยาไทอะโคพิกเนี่ยตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรนะครับ กรรมวิธีที่สอง ใช้ลมช่วย ยี่สิบ ลิตรต่อไร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลดปริมาณของยาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรรมวิธีที่สาม เกษตรกรนะครับ โดยปิดลมของเครื่องเราเนี่ยจะใช้อัตรา สี่สิบ สี่สิบ ลิตรต่อไร่นะครับ ปริมาณสารตามคำแนะนำของกรมนะครับ แล้วก็เครื่องพ่นแบบสะพายหลังอัตรา สี่สิบ ลิตรต่อไร่ ปริมาณสารตามคำแนะนำของกรม แล้วก็ตัว control ที่ห้าคือควบคุมนี่คือไม่พ่นอะไรเลยนะครับ ผลการทดลองพบว่านะครับ ตัวที่ใช้ลมช่วยที่สามารถลดยาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถ มีจำนวนเพลี้ยไฟป้องกันเพลี้ยไฟได้ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญกับกรรมวิธีอย่างอื่นเลยนะครับ ก็สามารถป้องกันเพลี้ยไฟได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นทดสอบอีกแปลงหนึ่งในจังหวัดนครปฐมอีกแปลงหนึ่งก็สามารถพบว่าก็ยังสามารถป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟได้นะครับ ความสามารถในการทำงานเนี่ยหน้ากว้างของเครื่องเราเนี่ยมีหน้ากว้างการทำงานหกเมตรมีหัวฉีดเก้าหัวนะครับความสามารถในการทำงานจริง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ไร่ต่อชั่วโมง ความสามารถในการทำงานเชิงทฤษฎีเนี่ย ยี่สิบสี่จุดสอง ไร่ต่อชั่วโมงนะครับพบว่าประสิทธิภาพการทำงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่อนข้างประหยัดนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ด ลิตรต่อไร่ ราคาเครื่องประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ เมื่อเรามีวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับค่าจ้างในการใช้แรงงานพ่นประมาณ หกสิบ บาทต่อไร่เนาะก็พบว่าจบคุ้มทุนก็ประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด ไร่นะครับแต่ว่าในการพ่นในแปลงเราเนี่ยมันพ่นครั้ง บางครั้งก็พ่นประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับก็จะทำให้ต้นทุนต่อไร่ต่ำลงมาอีกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของของตัวพ่นนี้สามารถได้พ่นได้ ทั้ง ยาคุมพ่นได้ทั้งแมลงและโรคโรคพืชด้วย งานวิจัยของเรานี่ทำสร้างต้นแบบในปี หกสิบหกสิบเอ็ด นะครับตามไทม์ไลน์ แล้วก็ในปี หกสอง หกสาม ก็ผลิตจำหน่ายเชิงพาณิชย์นะครับแล้วปี หกสาม นี่ก็มีขยายผลเราไปลองขยายผลในข้าวโพดนะครับพ่นป้องกันกำจัดสารหนองทูข้าวโพดในข้าวโพดด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถพ่นได้ทั้งทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตของต้นข้าวเลยนะครับในวัชพืชก่อนงอกในแมลงแล้วก็ในโรคพืชนะครับ อันนี้เป็นการพ่นป้องกันหนองทูข้าวโพดนะครับแต่ว่าในตัวรูปแบบของพ่นนี้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นล้อยางขาวนะครับแล้วย้ายตำแหน่งของตัวถังไปไว้ข้างหน้าซึ่งจะทำให้มันสามารถลด อัตราน้ำหนักของของของตัวคันฉีดลงไปได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่าบริษัท ของสมพงษ์การการเกษตรเนี่ยเขาก็มาใช้ดัดแปลงตัวนี้เป็นติดกับเครื่องพ่นยาของเขานะครับเขามีตัวเครื่องยนต์ประมาณสิบเอ็ดแรงม้านะครับมาขับ เพลา สร้างพัดลมสร้างลมที่ความที่รถตีนขาของเขาที่มีความยาวประมาณสิบเก้าเมตรเลยนะครับก็สามารถเพราะว่าทำงานได้เป็นอย่างดี นี่เป็นวิดีโอการทำงานของสมพงษ์นะครับให้ดู คือสิบเก้าเมตรนะครับ ไล่ทำงานเร็วมากเดินไปกลับสองครั้งไปกลับมาสองครั้งนะครับไล่ก็ยาว ดีมากลดการสูญเสียลดการฟุ้งกระจายได้เป็นอย่างดีเลยตัวนี้นะครับให้เห็นว่า อันนี้ก็เป็นต้นแบบที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ สรุปผลการทดลองและคำแนะนำนะครับความหนาแน่นของละอองสารสูงการตกค้างของละอองบนต้นข้าวไม่แตกต่างกับกรรมวิธีการแบบอื่นเลยนะครับ การสูญเสียลงดินน้อยกว่าปลิวสู่ พื้นที่นอกเป้าหมายเนี่ยไม่เกินสามเมตรนะครับ ในกำจัดเพลี้ยไฟข้าวเนี่ยเราพบได้ไทยโคพิก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราแนะนำหกและอัตราที่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่จุดแปด มิลลิลิตรต่อไร่นะครับเปรียบเทียบกับกรรมวิธีอื่นพบว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดเทียบเท่ากันนะครับสามารถลดยาได้นะครับ เครื่องพ่นแบบใช้ลมช่วยเนี่ยสามารถลดอัตราน้ำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการใช้สารได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกษตรกรมีความปลอดภัยไม่ต้องสัมผัสกับสารฆ่าแมลงนะครับสามารถนำไปขยายผลในศัตรูพืชอื่น ทั้งในข้าวและพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศได้นะครับ ความสามารถในการฉีดพ่นนะครับก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ต่อชั่วโมงนะครับประสิทธิภาพการทำงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้น้ำมัน ศูนย์จุดสามเจ็ด ลิตรต่อไร่นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการนำเสนอครั้งนี้ขอบคุณมากครับ